ถ้ามีคนมาบอกว่ามึงทำไม่ได้อะ
ชั่วโมง
มึงก็ไม่จำเป็นที่มึงจะต้องเลิกทำนะ
ประมาณสามทุ่มสามทุ่มเที่ยงคืน
ความฝันแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันชีวิตใครชีวิตมัน
ทีนี้ลากยาว
ลองดู
ตัดเลย
ฝากไว้คิดครับ
โอ้เย็นละ นี่นะครับร้านสักสไปร์ทเข็มซิ่งนะครับ สักเสร็จก็ล้างด้วยน้ำยาซันไลครับ นี่ครับ
วันนี้ไม่ใช่เป็ดโปเหรอ
แปลกใหม่ไม่มีที่ไหนครับ ของแท้เนี่ยของแท้ เพราะเผื่ออนาคตแบ็คเก่าไม่ใส่เยอะเพราะเผื่ออนาคตเขาต่อตูดเนี่ย น้องเขาจะต่อลงมาก้นอยู่ เนี่ยครับประมาณนี้ครับเส้น คมไม่คมก็ดูเอาครับเพื่อนเพื่อน สักประมาณสองชั่วโมงสองเกือบสาม สองชั่วโมงกว่า